กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับสองสาวครูบ้านนาเด้อ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวครูในเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวครูพาอันน้าสาวน้องแม่มาซื้อสินเสียสาวสินเจ้า ผ้าถุง ผ้าถุง นี่ ผืนเท่าใดก็เพิ่นรูดให้
ผืนหนึ่ง 300,000
ผืนหนึ่ง 300,000 กีบพี่น้องเอ้ย อันเด้สองผืน สองผืนก็ 600,000 เนาะ
แสน
เพิ่นรูดได้ส่ำนี้ เพิ่นสิขาย 350,000 แต่ว่าต่อรองราคา เพิ่นซื้อมาให้ลูกสาวเพิ่น ผู้ที่อันกินแกงหน่อไม้หั้นเด้พี่น้อง อันนี้แม่นสินลาวเด้อพี่น้องเด้อ สินฝายเนาะ
สินฝายลาว
สินฝายลาว สาวครูมาพาพี่น้องป้องปายมาเลาะเบิ่งมื้อนี้ค่ะ งามบ่พี่น้อง งามบ่ ถ้าเทียบใส่เงินบาทก็สิประมาณ
บ่ฮอด 500
400 เนาะ ประมาณนี้แหละ ประมาณ 400 บาท สองผืนก็ 600 พี่น้องเอ้ย เอ้ย 400 สองผืนก็ 800 แล้วเนาะ
สองผืนก็ 800
ไป สาวครูพาไปเบิ่งอาหารบัดนี้ งามบ่พี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้ผ้าแพร อันนี้ 250,000 มา 250,000 เข้าวัด ใกล้สิห่อข้าวประดับดินเลยเด้อพี่น้อง เครื่องฮ้านเพิ่น แม่ค้าก็ใจดีว่ะ มา
งามๆ เด้อ มาซื้อเด้อ
เสื้อ
จะได้เลือกเอา จะได้มาเลือกเอา
พี่น้อง กอย อันนี้เด้อ อันนี้คือแมงจีโปม
อันละ 50 อันละใหญ่นะ 100,000
อันนี้เพิ่นขายอยู่ 100,000 อันนี้ฮะ 100,000 กีบ ประมาณ 100 กว่าบาทนี่นะ อันนี้ 50,000 50,000 แล้วก็มีหมากกระถิน ตัวพี่น้อง อุ้ย เห็ด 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 เท่าใดเห็ดเนี่ย เห็ดก็ 50 ตัวใส่แล้วก็มี โลหนึ่ง 250,000 240,000 น้ำยานางว่ามีใบตอกใบตอง หอยขมพี่น้อง หอยขม แม่น เอ้ย หอยเดือเนาะสาวเนาะ
หอยเดือ หอยเดือ
หอยเดือเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้อ ไปจีไปปี อุ้ย มะขามหน่อย
อาหารอันเด้อเบอร์
เฮ็ดแต่ อู้ ลูกโต
เอาไปแก่จันทวดี
แมงโอด ขายเท่าใดแมงโอด
50 50
แมงโอด 50
50 ลูกโตก็ 50
มีแมงดาพร้อม มาแจ่ว มาเคาะ ได้พี่น้อง ไปอยู่กรุงเทพฯ เดือนหนึ่งกิน
สังเกตเด้อ อันนี้แมงแคนบ้านเฮานี่ท้องบ่ได้ลายนี่
บ่ แมงแคงบ้านเฮาไหน
แมงแคนมาแต่ทางไทย
อ๋อ
อันนี้ท้องบ่ได้ลายนี่ จะสังเกตโลดนี่เห็นบ่นี่ท้องมันบ่ได้ลายนี่
เออ
เออมีแข่งของดอกไร่แม่นบ้านเฮาบ่
เพิ่นว่าแมงแคงลาว
บ่ท้องบ่ลายเลยของบ้านเฮา
ของบ่หลายของบ้านเราอันนี้แมงแคงโป่งปีกแล้วอันรูปต่อ
อันนี้น่ะอันเดียวกันนี่มันออกกามันเป็นปีกเด้
อ๋อ อันนี้โลเท่าใดอันนี้
อันนี้น่ะถือโลหนึ่ง500,000ตัวนี้โลละล้าน
ย้านอยู่เด้พี่น้อง
โลละพันปลายจะทำแม่
โลพันปลายบาท
อันนี้กองละ50
กล่องละ50,000ตัวนี้ฮะนี่
อันนี้แห้งเขาซื้อเพื่อสิเห็นห้างหนึ่งเพื่อสิเอาได้
ลูกต่อธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีมัน อันนี้บ้านเราเอิ้นมันเทียนเนาะอันนี้เนาะ มัดหนึ่ง10,000อันนี้
แม่
แม่นบ่วะ แม่ค้าท่านละเว้ามัดละ10แม่นอยู่เพิ่นว่า
ลูกตอกล่องละ50ขาวๆ
แล้วก็มีอันกบนา กบนามีหยังอันนี้มีเต่า มีเต่ามีกบอันนี้ ใกล้สิฮอดวันศีลแล้วพี่น้องเพิ่นมาขายอันบักเบง ผักติ๋วธรรมชาติ แล้วก็ข้าวปุ้น นี่พี่น้องเพิ่นขายอาหารสุกพร้อม ลาบปูลาบปลา มักปีพี่น้อง หน่อไม้ไร่งามๆเลย3กรัม75,000ประมาณเกือบ100 บาท
50
ผักสดๆผักหยังต่างหญ้า อันนี้ปลาน้ำคลองพี่น้อง ตัวปลายอน ปลาหมักหวาน ปลาแห้งพี่น้องเอ้ย โลเท่าใดปลาแห้งเด้นี่ ฮะ กำหนึ่ง30โลหนึ่ง300,000โลหนึ่งก็ประมาณ400นี่แหละ งามแฮงเลย ปลาน้องแหละนี่ หมากหุ่งพี่น้องหมากหุ่งปลูกแบบธรรมชาติแล้วก็อันนี้มะขาม เพิ่นก็ขายคล้ายๆคือกันกับฝั่งนั้นเนาะ อันนี้กบพี่น้อง
มันหนัก
ผักบุ้งมัดเท่าใดเดี๋ยวนี้ มัดเท่าใดมื้อนี้ฮะ
มันหาพัดเดิน
มัด5,000อันน่ะ10,000วะแสดงว่าผักบุ้งแพงอยู่เนาะ หมากองุ่น ผักหวาน ปลาดุก
ไปแม่บ้าน
ปลาดุกจิโร่จีน่าพี่น้องเอ้ย หนู หมากถั่ว รู้สึกว่าจีน่าหลายเนาะช่วงนี้เนาะ ปลาดุก
ลงเฟซให้เขาจะเอามาซื้อแน่
หน่อไม้ไร่ต้ม ก้อยปั่นเท่าใดเดี๋ยวนี้ กะ ปั่น5,000เพิ่นว่าขายเป็นโลโล20,000กีบแล้วก็หน่อไม้ไร่กอง10,000มีผักกะแยงพร้อมยานางหอย สนใจมาได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ นครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขต อันนี้มังน้ำอันนี้ฮะ พี่น้อง อันนี้มะขามป้อมมันธรรมศาสตร์เนาะ
แม่ธรรมชาติคันโตเขาปลูกแล้วแม่หน่วยใหญ่
เออ อันนี้มะขามป้อมธรรมศาสตร์ ต่อเท่าใด ต่อละ10,000พี่น้องประมาณ10กว่าบาท มีมะเขือ หมักถั่วดินเพิ่นขายได้กะมีหยังก็อันนี้ข้าวต้มห่อใหญ่ๆเนาะ
ใจเข้ม
ข้าวต้มใจเค็มห่อเท่าใดข้าวต้มใจเค็ม
30
30,000 30,000ประมาณ50บาท40บาทเนาะ มาแต่แม่เพิ่นว่า หมากเขียบพี่น้องหมากเขียบหรือว่าหมากน้อยนา อันนี้10,000หรือว่า10,000กีบ เพิ่นขายโลหนึ่ง25,000หมากมังกร โลหนึ่ง13,000กีบ หมากกล้วย ส้มหมูพี่น้อง6หัว20,000ส้มหมูแซ่บว่าบ่เชื่อดอกบ่ให้ซีมนี่ <laughs> ไก่อบพี่น้อง
อย่างนี้ไกลบ่ข้างใน
เพิ่นว่าอัวเลือดชุดหนึ่ง30,000หาอันหาอัน หาอัน20แล้วว่ะ ใครสนใจมาเด้อพี่น้องเด้อตลาดนั้นสามัคคีไซ การันตีจากแม่ค้าว่าแซ่บว่ะ แม่ค้าใจดีว่ะ เจ็ดตอน30,000เพิ่นว่านี่ปกติแต่ตอน5,000มาเด้อพี่น้องเด้อพิกัด ตลาดสามัคคีไซ พี่น้องการันตีจากแม่ค้าแม่ค้าใจดีแม่ค้าให้ชิมเบิ่งชาวคู่ชิมเบิ่ง แซ่บอยู่ ได้เด้อพี่น้องเด้อ รวมแล้วเบิดค่าเสียหายอยู่ 60,000เนาะ สมพักพี่น้อง ถุง10,000 2ถุง15,000มาเด้อ ปลากดเราบอกว่าเพิ่นบอกว่าโลหนึ่ง150,000เนาะพี่น้องเนาะ พิกัดตลาดสามัคคีไซเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ ผสมตอน ไก่สิห่อข้าวแล้วพี่น้องไก่สิห่อข้าวแล้วเพิ่นก็มีอันอ้อยมันมาขาย ปลาสมพี่น้องปลาสมมีทั้งปลาหนังแล้วก็ปลาอันปลาหยังก็ปลาเก็ด โลหนึ่ง120,000เพิ่นว่าโลหนึ่ง200บาท
บ่แพงดอกเนาะ
พี่น้อง เบิ่งภาพบรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตลาดนี่ก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่เนาะ ไป บัดนี้สิได้อำลาพาจากพี่น้องปองปายได้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ พาไปเบิ่งสาวคู่ใดยังแหน่ เป็ดหมูไก่มี ไก่ล้าน สลัดโลหนึ่ง50,000ไปว่ะ